คือเก่า คือเก่าพี่น้อง นึ่งปลานิลคือเก่า
ไว้ตัวนี้บ่แม่น ตัวนี้ไว้นะ เอาตัวนี้ นี่ ผม
ใส่มือคือเก่าพี่น้อง นี่มีใส่นำบัดนี้ มีใส่นำ พริกบนตัวนี้ใส่พริกน้อยโพด บ่เป็นหยัง ใส่ หมักไว้จักหน่อยก็ได้ บัดนี้ตำพริกน้อยเกินไปครับ เพราะว่าเผ็ด ต่อมาก็กิน นี่แหละมนุษย์ ให้มันเข้าเนื้อเข้าหนัง เอาใส่เข้าไปในคืน โอเค